Suzuki มีรถใหม่นะครับ ก็คือ Suzuki Ertiga Smart Hybrid มีมอเตอร์ เอางี้เครื่องยนต์ปกติเนี่ยมันมีไดชาร์จใช่ไหม คือตอนนี้ครับทาง Suzuki เนี่ยพัฒนาระบบมอเตอร์ตัวนี้ให้มันมีกำลังที่ดีขึ้น เอาไปคุมในส่วนของสายพานด้วย ไปช่วยขับ ให้กับตัวเครื่องยนต์นะครับ ถามว่าเป็นไฮบริดแบบไหน โอเค มันอาจจะเป็นไฮบริดในรูปแบบที่อาจจะเรียกว่า Mild Hybrid ได้ เหมือนกับไฮบริดในสมัยก่อนของบางค่าย แต่มันก็ยังไม่ใช่ไฮบริดที่ ทำงานได้แบบ เหมือนกับไฮบริดของ Toyota นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบการปั่นไฟจากเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่ามอเตอร์เนี่ยตัวเล็กนะครับ มีแบตเตอรี่ครับ แต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยก็จะไม่ได้ลูกใหญ่มากมายนะนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวรถเองเนี่ยก็อาจจะมีอัตราความประหยัดที่ดีขึ้น เล็กน้อยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็อาจจะช่วยให้ออกตัวดีขึ้นกำลังดีขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวเลขแรงม้าแรงบิดก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ อ่าคือเอามอเตอร์เนี่ยมาเสริมการทำงานเท่านั้นเอง แต่ก็ได้รับการปรับเปลี่ยนนะครับ ให้มันแตกต่างจากรุ่นปกตินะครับ อย่างเช่น หน้าตาตัวรถนะครับ บริเวณกระจังหน้า ให้ดูต่างจากรุ่นปกติ นี่ไม่ใช่การ minor change แต่ว่าเป็นลักษณะเฉพาะตัวไฮบริดก็ไฟหน้าเอ่ยเป็นโปรเจคเตอร์ใช่ไหมนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้ ล้อแม็กนะครับ จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นสีเทา แล้วก็ปัดเงาเป็น two-tone โลโก้ซูซูกิสีโครเมียม เครื่องยนต์เดิมครับ รหัสเดิม หนึ่งจุดห้า ลิตร นี่ข้างใน ก็จะเห็นว่าแดชบอร์ดนะครับ ออกแบบมาเป็นแบบลายไม้เงาเงานะ จะต่างจากของเออติก้ารุ่นปกติ คือก็ลายไม้แต่ว่ามันคนละลายกัน อันนี้จะเป็นลายแบบ อีกแบบหนึ่งนะ เนี่ย อ่า พวงมาลัย multifunction มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ แต่ยังไม่ได้แปรผันนะ เนี่ยที่ผมชอบคือ เขามีเนี่ยช่องแอร์นะครับที่เอามาเป่าแก้วด้วยนะ ปรับได้นะครับ ตัวนี้มี wireless charge ให้ นะครับ วางในแนวนอน หน้าจอ touch screen นะครับ รองรับ memory ด้วย ระบบปรับอากาศก็จะเป็นปรับอากาศแบบ auto นะฮะ นี่ตำแหน่งเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็น เรียกว่า ซี วี ที แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นรุ่นปกติมันจะเป็นเกียร์ออโต้สี่ speed นะฮะ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ นี่คือรถไฮไลท์ ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ของ Suzuki ฟังก์ชันการใช้งานพื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยยังคงเหมือนเหมือนเดิมนะครับ แต่จะเห็นได้ว่า ตัวโทนสีเบาะเนี่ยมันจะออกเป็นสีเทาๆนะ มันจะไม่ใช่เบาะผ้าสีดำ ก็เป็นรถที่ภาพรวมเนี่ยถือว่าราคาย่อมเยา ราคานะครับก็เริ่มต้นที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นสามพัน บาทนะครับ แล้วก็รุ่นท็อปนะครับก็คือ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะสำหรับตัว Smart Hybrid ของ Ertiga นะครับ จริงๆแล้ว นอกจากจุดที่ผมบอกต่างๆไปแล้วเนี่ย ระบบเองก็จะมีฟังก์ชันที่แบบสามารถดูกราฟิกการทำงานของระบบไฮบริดได้ แล้วก็มีการปรับการตกแต่งทางด้านหลังเล็กน้อย ก็คือจะมีเนี่ยฮะคิ้วโครเมียมเนี่ยเพิ่มเข้ามา แล้วก็ ตรงนี้ครับ Ertiga Hybrid เนี่ยฮะ นี่คือด้านท้ายที่มีการเพิ่มเติม ก็มาดูได้นะครับ ถูกอกถูกใจอย่างไรนะฮะ